ปหกปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เขาให้เราหาพื้นที่ แล้วก็เส้นรอบรูปจากรูปที่โจทย์กำหนดให้ใช่ไหมคะ รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
ด้านขนานนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย ด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากัน นักเรียนดูสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสองขีดใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นสองขีดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะยาวเท่ากัน ตรงนี้ยาวเท่าไหร่คะ
สามเมตร
อ่า ถูกต้องค่ะ ยาวสามเมตร ตรงนี้ยาวเท่าไหร่คะ
ห้า
ห้าจุดเจ็ด ตรงนี้ยาวเท่าไหร่ ห้าจุดเจ็ด ดูที่หน้ากระดานด้วยนะคะ ข้างหลังนะ ทีนี้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือฐานคูณสูง ฐานกับสูงจะตั้งฉากกันนะคะ เราเห็นเส้นตั้งฉากไหม เส้นนี้คือเส้นตั้งฉาก เนี่ย ที่จริงเราสามารถลากตรงนี้ลงมาตั้งฉากกับฐานก็ได้นะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะยาวเท่ากัน แต่ว่าเขาไม่ได้ลากตรงนี้นะคะ อันนี้เขาต่อมา เราก็จะมาดูตรงเส้นนี้นะคะ ว่ายาวเท่าไหร่คะเส้นนี้
ห้า
ห้า ห้าเมตรนี่คือฐานหรือว่าคือความสูง
ความสูง
ความสูง แล้วฐานคือเท่าไหร่คะ
สามเมตร
สามเมตร ฐานก็คือเราก็มาดูว่าเส้นที่มันตั้งฉากกับห้าเมตร ตรงนี้ก็คือเส้นนี้ใช่ไหมคะ ฐานก็คือส่วนประกอบของรูปสี่เหลี่ยม ฐานยาวสาม สูง ยาวห้า สามคูณห้าได้ สิบห้า เสร็จแล้วค่ะ ได้ไหม สิบห้าตารางอะไร
ตารางเมตร
อ่า ถูกต้องค่ะ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งข้อ อันนี้ก็คือพื้นที่ ถ้าหาความยาวรอบรูป หายังไง เอาอะไรมาบวกกันบ้าง เอา
เอาสาม
สามบวก อะไร
ห้า
ห้าจุดเจ็ดบวก
สาม
สาม แล้วก็บวก ห้าจุดเจ็ด ก็จะได้ความยาวรอบรูปออกมา แต่ว่าการบวก อันนี้มันมีจุดใช่ไหม เราต้องตั้งจุดให้เป็นยังไงตรงกัน
ตรง
ถ้าไม่มีจุดให้ใส่อะไร
ศู
ศูนย์ก็จะเป็น
นย์
สามจุดศูนย์ บวกดีๆนะคะ เดี๋ยวไม่ถูกนะ อ่ะ ลงมือทำได้ค่ะ